พระคาถาหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี ท่านสอนให้ภาวนาว่า สัมมาอรหัง ผู้หวังความสุขความเจริญ และความปลอดภัยแก่ตนและครอบครัว ทั้งปรารถนาการเข้าถึงธรรม ควรภาวนาคาถาบทนี้ในทุกอิริยาบถ คาถาโชคลาภ ยิ่งสวดยิ่งมีไม่ขัดสน ขอให้ทุกท่านตั้งจิตภาวนาอยู่ในความสงบ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะ พะทะสะนะอุอุนะ เตชะสุเนนะ มะภูจะนาวิเวอิติ นะยะปะนังยุตเต ใช้ภาวนากับกระเป๋าสตางค์จะทำให้ไม่ขัดสน คาถาเรียกเงิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาสสันติ